ข้อ 131 บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ายตระหิคือโย วงเล็บแปลว่าพระอานนท์ใดแผ่นผ้ายาวมีอนุวาตเป็นต้นทั้งด้านยาวทั้งด้านกว้างชื่อว่ากุสิแผ่นผ้าสั้นในระหว่างในระหว่างชื่อว่าอัฏฐกุสิมณฑลใหญ่ในกระทงหนึ่งหนึ่งชื่อว่ามณฑล มณฑลเล็กชื่อว่าอัฏฐมณฑล กระทงกลางที่เย็บมณฑลและอัฏฐมณฑลเข้าด้วยกันชื่อว่าวิวัตตะสองกระทงคือข้างละกระทงแห่งวิวัตตะในจีวรห้าขันวงเล็บและสี่กระทงคือสองข้างข้างละสองกระทงแห่งวิวัตตะในจีวรเจ็ดขันชื่อว่าอนุวิวัตตะแผ่นผ้าดามที่เย็บติดด้วยด้ายอื่นทำให้แน่นที่หุ้มคอชื่อว่าคีไวยกะแผ่นผ้าที่เย็บติดเหมือนอย่างนั้นในที่ปกแข้งชื่อว่าชังคายกะอาจารย์บางพวกกล่าวว่าแผ่นผ้าที่ติดไว้ตรงที่คอวงเล็บชื่อคีวยกะและตรงที่แข้งวงเล็บชื่อชังคายกะก็มีกระทงหนึ่งหนึ่งนอกอนุวิวัตตะชื่อว่าพาหันตะส่วนในมหาอรรถกถาท่านกล่าวว่าคำว่าพาหันตะนั่นเป็นชื่อของชายทั้งสองวงเล็บแห่งจีวรที่ภิกษุเมื่อห่มจีวรได้ขนาดพอดีม้วนเข้ามาพาดไว้บนแขนมีด้านหน้าอยู่ข้างนอกวงเล็บหมายเอาลูกบวบจีวรพระผู้มีพระภาคครั้นทรงแสดงจีวร9อย่างด้วยสามารถกุสิเป็นต้นอย่างนี้แล้วบัดนี้เพื่อจะแสดงว่าจีวรทั้งหมดนั่นภิกษุต้องตัดจึงตรัสว่าชินกันจะเป็นต้นพึงทราบวินิจฉัยในคำเหล่านั้นบทว่าชินกันจะคือชื่อว่าจีวรที่ตัดแล้วโดยประการมีกุสิเป็นต้นบทว่าปัจจัตถิกานังได้แก่พวกโจรผู้เป็นข้าศึกต่อพระศาสนาบทว่าอนภิชากตังคือไม่ทำความเพ่งเล็งแล้วอธิบายว่าไม่อยากได้เพราะฉะนั้นจีวรทั้งสามผืนภิกษุควรตัดพิว่าเมื่อภิกษุตัดจีวรสามผืนผ้าไม่พอก็ควรตัดแต่สองผืนแต่เมื่อตัดสองผืนก็ไม่พอควรตัดผืนเดียวแม้เมื่อตัดผืนเดียวก็ไม่พอก็ควรติดผ้าเพราะในข้อนั้นมีบาลีดังต่อไปนี้วงเล็บเป็นข้ออ้าง